เอาค่ะ รักๆเลิก
จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เป็นงานการกุศลนะที่ผมมาจริง ๆ เลยตั้งใจมานะครับ แล้วก็ผมได้ให้สัมภาษณ์ ไว้เต็มๆไปแล้วนะครับผม ที่ผ่านทางดาราเดลี่เราโทรมาสัมภาษณ์นะครับผมเพราะฉะนั้นคือวันเนี้ยคือผมเชื่อว่าทั้งตัวผมเองและทั้งฝ้ายเนี่ยเราไม่ได้อยากพูดอะไรเยอะหรอกนะครับ แล้วก็ ผมจะพูดสั้นๆได้ใจความ ละกัน
ๆเกิดอะไรขึ้นถ้าอย่างนั้น
นะครับผม ก็คือจริง
เหตุผลไม่อยาก
ๆ แล้วเนี่ยผมกับฝ้ายเนี่ยเราได้ ตกลงกันว่าลดความสัมพันธ์เนี่ยก็คือมาประมาณ 2-3 เดือนได้แล้วเพียงแต่ว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนเราไม่ได้บอกใครแม้กระทั่งพ่อแม่ของเราเรายังไม่ได้บอกเลยครับผมก็ เรียกได้ว่า มีการลดสัมพันธ์ลง แต่ว่าผมก็ยังไปมาหาสู่ มีโอกาสก็คือยังดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สาเหตุ
จน เมื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาที่ผ่านมาเนี่ยคือถึงได้มีการตัดสินใจร่วมกันว่าโอเค เราจะต่างคนต่างแบบว่าไปตามทางของตัวเองนะเนี่ยครับผม
สาเหตุที่จะต้องลดความสัมพันธ์และถึงจุดที่จะต้องแยกกันแล้วเนี่ย
จริง ๆ แล้วมันเป็นเหตุผลของคนที่อยู่ด้วยกันทั้งสองคนจริงๆครับผมคือเราแม็กกับฝ้ายเนี่ยคบกันมานานมากนะ แล้วคือเราพยายามประคับประคองกันมาตลอดจริง ๆ คือ ผมเชื่อว่า เราคือคนคนหนึ่ง เราแค่คบกันแล้วคืออาชีพเราดันเป็นที่รู้จักของคนคนอื่นนะครับผมแต่จริง ๆ แล้วคือเราตั้งใจว่าคบกันดีๆ แล้วก็คืออยากจะทำให้มันดีที่สุดมาตลอดอยู่แล้วแต่คือพอมันมีเหตุผลอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งแม็กเชื่อว่า ตัวฝ้ายเองเขาก็รู้ดีว่าเหตุผลมันคืออะไรมั่งของการอยู่ด้วยกันนะครับผมก็เราก็เลยได้ตัดสินใจว่าโอเค เราต่างฝ่ายอะ ต่างไปใช้ชีวิตนะของเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ต่างผมจำได้เลยว่าวันที่เจอกันวันสุดท้ายเนี่ยก็ยังคุยกันดีอยู่เลย แบบว่าต่างฝ่ายต่างอวยพรว่า ขอให้เราทั้งคู่เนี่ย ไปมีชีวิตดีๆนะ เจอคนดีๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยดูแลพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างเองทางฝ้าย
เรามีคนใหม่ด้วยหรือเปล่า
ผมไม่มีแน่นอน ผมมั่นใจ
เห็นว่าล่าสุดมีรูปคล้ายๆกับเราที่คอนโดกับผู้หญิงอีกคน
ครับ คอนโดเลยเหรอ
ใช่
ไม่มีแน่นอนครับผม
เห็นว่าเป็นนักแสดงร่วมช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ ไม่มีแน่นอนเอาอย่างนี้ครับผมอันนี้คือความเชื่อของผมกับฝ้ายนะ คือว่าระหว่างที่เราคบกันเนี่ยแม็กกับฝ้ายอ่ะต่างรับศีลมาทั้งคู่แล้ว เรารักษาข้อ 1 2 3 ซึ่งเราไม่ล้อเล่นกับศีลแน่นอน ผมมั่นใจว่าระหว่างที่ผมคบกับฝ้ายหรือว่าฝ้ายอยู่กับผมเนี่ย ในขณะที่เราความสัมพันธ์ถือว่าเป็นแฟนกันเนี่ย เราจะไม่มีทางเลยที่เราจะนอกใจหรือมีคนที่ 3 แน่นอน
ไม่มีเรื่องมือที่สามแน่นอน
ไม่มีแน่นอนครับผม
เพราะอย่างเราครั้งที่แล้วอย่างรอบแรกเนาะมันมีกระแสข่าวเรื่อง
ทุกอย่างเป็นบทเรียนในชีวิตนะและคือผมก็ออกมายอมรับอย่างแมนๆแต่ก่อนแต่คือว่าทุกวันนี้ผมมั่นใจว่าทุกสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมทำถูกต้องแล้วคือ ผมดูแลฝ้ายทั้งความรู้สึก ทั้งกายและใจมาตลอดครับผม
พี่แม่เป็นฝ่ายขอลดระดับความสัมพันธ์ลงป่ะคะ
ใครเป็นคนเริ่มก่อนวะ
ขอเลิก
จริง ๆ แล้วมันก็คือเหมือนเป็นการที่คุยกันนะครับผมมันไม่ได้สำคัญหรอกว่าใครเริ่มก่อนหรือใครแบบ คือการคบกันเนี่ย ผมอยากจะบอกว่า เราข้ามขั้นถึงคำว่าใครผิดใครถูก แต่มาแล้วจริงๆแล้วคือคนสองคนเนี่ยเราต้องมาดูจริงๆว่า มัน work ไหม work ไม่ work เวลามันเดินหน้าไปเรื่อยเราควรจะเห็นใจเขาไหมอะไรเงี้ยครับผม
เพราะว่าถึงจุดหนึ่ง
ป้ายก็บอกว่าล่าสุดป้ายก็บอกว่าเราเป็นคนขอเลิก
เออเพราะว่าอยากไปใช้ชีวิต
จริงๆแล้วคนที่เกิดว่าพูดเป็นการ take action เนี่ยมันก็จำเป็นต้องเป็นผมครับผมก็พูดได้ชัดเจนแต่คือ ผมพูดด้วยความจริงใจ แล้วก็หวังดีกับเขาที่สุดแล้วครับผม
มันไม่ไปต่อไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
ถึงจุดที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขแล้วอย่างนั้น
จริงๆแล้วเนี่ย เรายังรักกันเรายังดูแลกันอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่า เราต้องยอมรับความจริง มันจะเป็นสิ่งที่หวังดีต่อกันมากที่สุดครับผม
ตอนนี้ก็คือไม่มีการพูดคุยกันแล้ว
ก็จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมค่อนข้าง ไม่คิดมากใจกว้างที่จะสามารถคุยได้มีโอกาสอะไรคือผมก็สามารถช่วยเหลือฝ้ายเรื่องงานเรื่องอะไรได้ตลอดอยู่แล้วครับผมแต่ว่าแล้วแต่คนผมเข้าใจนะ คือผู้หญิงเนี่ยบางทีแล้วเขาอาจจะมีมุมที่แบบว่า ยังวางไม่ได้หรืออะไรเงี้ยผมเข้าใจผมมีพื้นที่ให้เขาได้ครับผม
ที่เรารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้เพราะเราอิ่มตัวหรือระยะทางมันนานจนเราเบื่อ
มันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆนะ มันมีหลายๆอย่างมันมีหลายๆอย่างประกอบกันซึ่งอันนี้ผมขอให้เป็นเรื่องที่แม็กขอกับฝ้ายแม็กกับฝ้ายเนี่ยขอเก็บไว้แล้วกันครับผม
แต่ที่เรากลับมารอบสองก็เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเรารักฝ้ายแหละแต่ทำไมพอกลับมาอยู่แล้วมันถึงกลายเป็นแบบ รักไม่
หลายคน
คือ
ได้แล้วอะไรเงี้ย
ก็คิดว่าเหมือนอาจจะมีวางแผนแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ย
ไปอะไร
ผมจริงจังหมายถึงว่าถ้าเกิดคบใครคือผมก็ตั้งใจดีๆแล้วอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่า เนี่ยแหละเนาะมันก็เป็นเรื่องที่มันไม่มีใครคาดคิดแต่ว่าเราต้องยอมรับความเป็นจริงอะไรเงี้ยครับผม
ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องแบบทะเลาะกันหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
จริงๆแล้วการที่อยู่ด้วยกันมันก็มีอยู่แล้วเรื่อยๆครับผมนี่ทีแรกพูดว่าจะพูดสั้นๆนะเนี่ยนี่ยาวมากเลยนะ เขียนหนังสั้นได้เลยนะ
เอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้จบเลย
อะไรนะ ใช่ครับผม
มันเป็นปัญหาสะสมไหมปัญหาที่เราเจออะไรเงี้ย
ผมเชื่อว่าทุกคู่มีแหละครับผมและเราพยายามประคับประคองกันมาจริงๆมานานแล้วด้วยครับผม
ยังเป็นห่วงเขาอยู่
ห่วงอยู่แล้วนะครับผมก็5 ปีอะนะครับความผูกพันมันมีมากกว่านั้นอยู่แล้วสำหรับแม็กเนี่ยคือฝ้ายก็เหมือนคนในครอบครัวเหมือนเป็นพี่น้องเหมือนเพื่อนสนิทคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้น ผมมีน้ำใจเขาเสมอได้อยู่แล้วครับ
อย่างครอบครัวทั้งสองฝ่ายล่ะข่าวนี้มันออกไปว่าเลิกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยทั้งพ่อแม่ผมเนี่ยก็อึ้งนะครับผมเพราะว่าเขาก็สนิทกับฝ้ายมากแต่คือเขาก็ยอมรับการตัดสินใจของเราทั้งคู่แหละครับผม
ทำไมเราไม่เลือกที่จะยังไม่พร้อมแม้กระทั่งแบบจะเป็นเพื่อนก็ยังไม่พร้อม
จริงๆแล้วผมก็แอบอึ้งนะอะไรเงี้ยเพราะว่า ผมสำหรับผมอะผมพร้อมที่จะช่วยเหลืออะไรเขาแบบว่าอยู่ได้เสมอเลยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าต้องให้เวลาเขาแหละเข้าใจนะครับแต่ว่าวันที่เราคุยกันวันสุดท้ายเนี่ยผมยังจำได้เลยว่าคุยกันดีมากดีจริงๆมันเป็นความรู้สึกที่แบบ เฮ้ย มิตรภาพยังอยู่อะอะไรเงี้ยครับผม
ทำไมเราไม่เลือกถอยกันคนละก้าวแทนที่จะเป็นการเลิก
แอบน่าเสียดาย
ขอเรียนเชิญนะฮะ
เราพยายามทุกทางแล้วผมทุกด้านแล้วครับผม
บัตรชมภาพยนตร์แล้วกรุณา
ไม่บอกว่าโอกาสคืนนี้ยากแล้วนะครั้งนี้ก็คือไม่มีโอกาสแล้ว
นะเข้าสู่ภาพยนตร์ได้เลยนะครับ หนังเริ่มฉายแล้วนะครับ
การที่ฝ้ายพูดแบบนั้นเนี่ย ผมเข้าใจความรู้สึกเขานะและคือผมก็ให้เกียรติการตัดสินใจของเขาด้วย
ณเวลานี้วันนี้เรารู้สึกสบายใจขึ้นไหมคะ ที่ถอยออกมา
จริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเองเนี่ยผมก็ยอมรับนะว่า มันยังมีความแปลกๆในชีวิตอยู่แต่คือทุกวันเนี้ย ผมโฟกัสที่พ่อแม่ผมมากขึ้น พยายามดูแลเขาให้มากขึ้นเนี่ยผมเยอะมากๆจริงๆ ดูแลหมาเลี้ยงหมา อะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับผมเพราะว่าผมก็โตแล้วเนาะนอกจากงานในวงการบันเทิงมันก็ต้องมีงานอื่นที่ผมต้องรับผิดชอบด้วยของที่บ้านเนี่ยครับผม
ในมุมมองของความรักเราต่อไปล่ะเราจะยังมองยังไง
โอ้โห ผมโตขึ้นเยอะแล้วผมรู้สึกว่าผมจะละเอียดกับความรักมากขึ้นจริงๆครับผมละเอียดจริงคือการที่ใครจะเข้ามาเนี่ยคือแบบ
อืม
มันไม่ใช่ว่าเราต้องมาฟิกตัวเองนะว่าเราจะต้องปิดตายอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมว่ามันเป็นเรื่องของเวลาจริงๆต้องใช้เวลาเลยครับ
เราพร้อมจะเริ่มใหม่หรือยัง
ผมว่าหนักอะยังครับผมยังดีกว่า
แม้พ
ค่อยๆอยู่กับเพื่อนชิวๆอะไรอย่างนี้ดีกว่า
อมันเลิกรอบสองแน่นอนคนก็จะต้องแบบว่าเอ้ยแม็กไม่แมนแม็กไม่ดีนู่นนี่นั่น
เออมี
เอาจริงๆนะ
เออมีแมนมาหาเราเยอะ
เอาจริงๆนะ ผมเป็นผู้ชาย ผมตั้งใจแล้วว่า ผมจะไม่ดราม่า
อืม
ผมจะพูดในสิ่งที่คิดว่าดีๆต่อกันดีกว่าเนี่ยครับผมเพราะว่าผมว่าวันเวลาดีๆให้กันมันมีเยอะมากกว่านั้น
อืม
ครับผมหวังดีต่อกันดีกว่า
อืมในส่วนหนึ่ง
อันนี้คือ ปิดฉากแน่นอนไม่มีรอบสามแล้วใช่ไหมแม็ก
นะไม่มีแล้วไม่มี
อะไรนะครับ
ไม่มีรอบสามแน่นอนใช่ไหม
คำถามนะ
เคารพการตัดสินใจของฝ้ายครับ
อืม
ครับผม
โอเคนะขอบคุณครับ
กินข้าว